thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
กลับมาคุยกันต่อนะคะยังอยู่กับศิลปินวงอบเชยนั่นเองค่ะ
และเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะโชห่วยคนสวยใจดำนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้ว
แหมโจ้เหลือเกิน
หลังจากเพลงนี้ปล่อยไปแล้วนะคะตอนนี้มาพูดถึงเพลงช้าๆกันบ้าง
ครับ ใช่เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะฮะ
ปล่อยเธอคืนฟ้านะคะพูดถึงเพลงนี้ก่อนนิดนึงนะคะเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งอะคะพี่
อืม
เพลงนี้เป็นน้องที่รู้จักกันครับชื่อน้องธนพลกิ้วลาดแยงฮะ
อืม
พวกเราจะเรียกเขาว่าน้อง
อืม
ต้อง
หมาน้องต้อมน้องต้อมน้องหมา
ทำไม
<laughs> น้องหมา
ถึงเรียกน้องหมา
ทำไมอะ
รู้สึกเลย
เขากินข้าวครับ
<laughs> อุ๊ย
เหมือน
อ๋อเหรอ
<laughs> มันตรงไป
เดี๋ยวนี้เขามีฉายาใหม่
เขาเป็นคนน่ารักครับแต่ว่า
เป็นคนน่ารัก
อืม
ครับ
หน้าเขาจะคล้ายๆนิดนึง
ซาลาเปา
อ
แซวน้องเขาเล่นแซวน้องเล่นก็คือน้องทำ
ื ม
สุนัขประมาณนั้น
สนิทกันครับ
เป็นน้องรักในกลุ่มเลยนะ
สนิทกันครับ
อันนี้นี่คือรักกันใช่ไหมคะ
รักกัน
ครับ
รักกัน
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 มากรักกันมากรักกันมาก
รักกันอ๋อนะ
เขาจะมี
อืม
ชื่อน้อง
ฉายาของแต่ละคนไป
ค่ะ
อันนี้มีฉายาไหม
ผม
โอ้ยอยากให้พูดเลยฮะ
มีฉายาอะไรอ่ะ
ไหนร้อยฟังหน่อยดิ
โอ้ยมี
ฉายาอะไรอ่ะเมาได้ไหม
เนี่ย
เหมือนข้างหลังอยากพูด
ได้เลย
จาก
ฉายาอะไร
แต่ชื่ออะไรชื่ออะไร
เนี่ยจากสนุกจะกลายเป็นหยาบ
หรอโอเคงั้นข้ามไป
ครับ
สีทนได้เออ
ได้
จริงๆแล้วเขาชอบล้อผมเป็นพวกนักล่าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
นะ
นะฮะ
เหรอ
ไม่ใช่
กลางคืนครับ
จริงๆแล้ว
สายอะไรนะครับ
สายล่าครับกลางคืน
ล่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่
มาแล้วเขา
คือเขาผมขอโปรโมทให้เขา
โอ๊ย เออ
อืม
เพื่อนๆจะเรียกเขาว่าสีไฮยีน่าครับผม
แล้ว
ครับ
เหรอ
อ
อ่า
ื
ไม่เลือกเลยครับ
ม
ไฮน่าเป็นว่าไฮน่าเป็นตัวที่น่ารัก
ได้
โอ้ยพอ
เออ
<laughs>
เออแล้วแนวเพลงนี้เป็นยังไงครับแนวดนตรี
ข้างหลังยังไม่หา
ใหญ่อันนี้ขำค้างขำค้างอยู่
อืม
แนวเพลงใหม่นี่ใช่ไหมฮะ
แนวดนตรีเพลงนี้เป็นยังไง ใช่ครับเพลงใหม่
เพลงใหม่ใช่ค่ะ
เพราะเพลงป๊อปเพราะๆนะ
ก็คือเป็นป๊อปป๊อปเพราะป๊อปฟังสบายๆมีกลิ่นไอของอะคูสติกออกมานิดๆด้วยการที่
อืม
อืม
เราเอากีตาร์โปร่งครับ
อืม
อัดทับไปด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ช่วง intro เพลงหรือว่า ช่วงก่อนเข้าโซโล่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็จะเป็น โซโล่เสียงของกีตาร์โปร่ง
อืมและส่วนตัวนี้ชอบเพลงแนวร็อกหรือว่าแนว
ใช่ครับ ก็คือเราชอบร็อกอยู่แล้วฮะ
ป๊อป อืม
เรา
ที่มีกลิ่นอายอยู่ด้วย
ชอบร็อกแต่ว่าพ
มีกลิ่นอาย ผสมลงไปเนาะ
อมาเจอเพลงซึ้งๆของเราก็เลยอยากให้มีความเป็นตัวตนของพวกเราด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ มีการดีไซน์ร้องของผมด้วย
อืม
อ่า
เมโลดี้บ้านๆเลยนะครับ
เข้าไป เมโลดี้
อ
สืบายๆฟังเป็นแบบทำนอง
ม
เพราะๆอะไร
อืม
เข้าถึงได้มาก
นี่ก็เหมือนได้มีที่เราเปิดให้ดูตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็ถือว่าเพลงนี้เนี่ยก็มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การร้องเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถือว่าเป็นเพลงนี้เป็นสื่อถึงตัวเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
จะบอกว่าตรงก็ว่าได้นะพี่
โอ้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ตรงเลยเหรอ
เกือบ
เกือบนะ
ทำไมอ่ะ
ครับก็
ทำไมเนื้อหาเป็นไงอะคะเพลงนี้
เนื้อหาเพลงนี้มันหมายถึง ความรักของหนุ่มสาวครับ
อย่าดราม่านะเขาเป็นความรัก
ความรักยัง
ยัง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 
กำลังจะเล่าถึงว่ามันเป็นความรักของหนุ่มสาว
เออ
กำลังจะนิยามว่าความรักบางทีมันมีการให้
อืม
ความรักมันมีการจากลามีอกหักมีรักคุดอะไรกันเยอะแยะแต่ว่าความรักของวงเพลงนี้ก็คือ
ค่ะ
มันเป็นความรักที่ ไม่ได้เจ็บซะทีเดียวมันเป็นความรักในแง่บวกด้วย
อืม
มันเป็นความรักของผู้ชายที่เสียสละ ให้ผู้หญิง
อื ม
ได้เจออะไรที่ดีกว่าเรา
อ
พ่อคุณเอ๋ยพ่อพระเอกขืองพี่
มน้ำตาจะไหล
ไม่ผมไม่ใช่พระเอกครับต้องเพลง
อ๋อ
มันคือมัน ถ้าใครได้ฟังเพลงนี้จะรู้ว่า ผู้ชายคนนี้ กล้าหาญมาก
เคยมีอารมณ์อย่างนี้ไหม
เจ้าตน
ในชีวิตจริงอะค่ะเคยมี
ชีวิตจริงเคย
มีครับ
อารมณ์นี้ไหม
นั่นไ
น
ตอนนี้
ง
ะ
ก็ยังเป็นอยู่แต่เพราะว่าผมคิดว่า ผมกำลังพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นอยู่
เอ้
เฮ้ย
ย
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องพิสูจน์แล้วพี่เห็นแล้ว
ค่ะ นะ
พี่เห็นแล้ว
ครับพี่เห็นเลยเหรอ
คุณต้อมว่าไงครับผม
อ๋อ
มีอะไรคะด้านหลัง
ผมไม่มีความคิดเห็นครับ
<laughs>
แล้วใครสมาชิกในวงใครเคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้ไหมฮะเคยสถานการณ์เดียวกัน
มีไหมคะ
เอ้ย
เคยไหม เคยไหม
ว่าคุณต้อมเคยนะ
อ๋อ
เหมือนคุณต้อมเคยนะฮะ
ไม่เคยครับผมไม่เคย
คุณเคย
ผมปล่อยเลยครับ
คุณ
อ๋อโอ้โห
ผมไม่ลังเลครับ
คุณปล่อยเธอเข้าวัดไปรอบแล้วครับ
ครับปล่อยไปแล้วครับ
นี่ก็ปล่อยเธอคืนฟ้าแล้ว
ฮะไม่ลังเลฮะ
เออ
ผมไม่ลังเล
ไม่ลังเล
อืม
คนจิตใจแน่วแน่ ครับผม
แล้วผลงานเพลงนี้นี่มี เวลาในการทำงานนานไหมฮะกว่าจะเตรียมงานกว่าจะเสร็จออกมาเป็น
เพลงนี้ 2 เดือนครับ
เพลงไม่
ทำกันเร็ว
ทำกันรวดเร็ว
เร็วนะเร็วนะ
เพลงนี้ 2เดือนก็
ทันใจมากเลยนะ
ที่เร็ว
คือเราได้คุยกันก่อนครับพี่โปรดิวเซอร์พี่น้องก็บอกว่า
ให้โจทย์มา
เฮ้ยพี่อยากให้พวกเราทำเพลงช้าในแง่บวก
อืม
ในแง่บวกที่อาจจะเป็นเพลงอกหักนะ
อืม
ค่ะ
ด้วยเรื่องของอารมณ์เพลง
ครับ
แต่ว่าอยากให้ไม่อกหักซะทีเดียวอยากให้มองในแง่บวกเพราะว่า
อืม
พูดง่ายๆว่า เฮ้ย พวกเองก็ไม่หล่ออะ
อืม
ไหนลอง ให้เพลงเป็นตัวสื่อว่าพวกเองหล่อซิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือได้โจทย์มาอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ก็เลยให้น้องต้อมเนี่ยครับแต่งเขาแต่งได้ประมาณ
อืม
ไม่ถึงอาทิตย์ถือกีตาร์โปร่งตัวหนึ่งมาเล่นให้พวกผมฟังแล้วก็ให้พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ฟัง
อือหือ
แล้วก็เลยเอา
ชอบเลย
ชอบเลยก็
มันไวตรงที่ว่า เนื้อของ
เขา
น้องเขาซีกับเราอยู่แล้ว
น้อง
ค่ะ
แล้วเขาเข้าใจ
ผ่านโลกมาเยอะ
วนไปวนมาก็ผมอยู่ดี
ผ่านโลกมาเยอะ
ไม่ว่า
นะครับ
อืม
จะโลก
ก็เลยมาให้พี่น้องอภิสิทธิ์ที่เป็น อภิสิทธิ์หนึ่งตะกั่วทุ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์เราเคาะ
ค่ะ
ขัดเกลาอีกนิดนึง
อืม
ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้
อืมนะ
รวดเร็วรวดเร็วนะรวดเร็วทันใจ
ผู้ผ่านนี้แล้วเนี่ยต้องขอให้พี่ๆเนี่ยเล่นให้ฟังกันสักท่อนหนึ่งก็แล้วกันนะคะเพลงนี้เนาะนะคะ
ว้าว ได้ครับได้ครับได้ครับ
ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
One, two, three, four.
อย่าเลยเธออย่าทำอย่างนี้ให้ลำบาก เมื่อเธอเองก็มีหนทางเลือกต่อไป เส้นบางๆที่เราขึงไว้ประคองในวันนี้มันบางเกินไป บอกแล้วไง อย่าฝืนเลย ที่ที่เธอเคยยืนตรงนี้ที่เธอเคยอยู่ เท่าที่ฉันได้มองแงนดูก็รู้ว่าต่างกัน จบตรงนี้ก็ดีกับเธอรู้ไหมเธออย่าร้องไห้ขนาดนั้น เราเลิกกัน แต่ฉันก็ยังรักเธอ ฉันมีชีวิตเท่านี้ฉันมีเพียงมือเปล่า เธออยู่บนที่สูงคงหนาวจึงต้องก้าวลงมา ฉันจับมือเธอไว้ ทั้งที่รู้ว่าสักวันหนึ่งต้องลา ปล่อยเธอลอยกลับฟ้าในสักวัน เธอเหนื่อยแล้วนะหยุดได้ไหมมองตัวเองบ้างสิ ได้โปรดฟังฉัน อย่าเพิ่งเถียงเธอแค่เพียงต้องเข้าใจ ที่ของฉัน ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเธออาจทนไม่ไหว เก็บชีวิตลาหัวใจ ให้กับใครที่คู่ควรกว่าฉัน
โอ้โห
แป้ง
เออ
ร้องไห้ทำไม
ซึ้งอ่ะน้ำตาคลอนั่นก็น้ำตาคลอสุดฤทธิ์
ให้10คะแนนเต็ม
ไอ้เขาน้ำตาคอจริง
เนาะ
ให้10
ด้วยครับ
โอ้โห
เต็ม ให้10เต็มจริงๆ
นี่มีโอกาสฟังสดๆมากเลยถือว่าฟังสดก็เพราะมากเลยนะคะยังไงท้ายนี้อยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยฝากผลงานให้แก่แฟนๆรายการของเราด้วยให้ติดตามผลงานได้ทางไหนบ้างคะ
อืม
ได้ครับได้ครับก็คือพวกเราอบเชยครับเป็นวงน้องใหม่วงการเพลงแล้วก็เป็นวง น้องใหม่ในสหภาพดนตรีด้วยนะฮะฝากด้วยแล้วกันสำหรับปล่อยเธอขึ้นฟ้าครับผมซิงเกิลดีๆฮะ
ค่ะ
นะนอกจากที่เราจะมีเพลงเร็วแล้วเรายังมีเพลงช้าเพลงเพราะๆเพลงนี้มาฝากกันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของพวกเรานะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับแฟนเพจนะฮะ
ค่ะ แฟนเพจค่ะ
Facebook นะครับ
จ้ะ
ก็คือ อบเชยเลย
ครับ
พิมพ์เข้าไปที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าวงอบเชยก็จะเจอพวกเราแล้ว
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากแชร์ผลงานด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อของพวกเราก็คือแฟนเพจของลูกคนเล็ก
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มศิลปินนะฮะที่ทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นกลุ่มโปรดิวเซอร์ครับก็คือเป็นทีมงานของพี่น้องอภิสิทธิ์ณ
ค่ะ
ตะกั่วทุ่งฮะนะทำงานด้วยกันนะครับ
อื ม
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแฟนเพจของ
ค่ะ
Music Union สหภาพดนตรีครับ
อืมสหดนตรีค่ะ
ครับ
เข้าไปกดไลค์เข้าไปติดตามผลงานของพวกเรา แล้วก็เข้าไปติดตามงานโชว์ของพวกเรา
ครับ
อืม
มีที่ไหนจังหวัดอะไรบ้างปลายปีนี้มีหลายจังหวัดนะครับ ลองเข้าไปติดตามดู
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เบอร์ดาวน์โหลดกันหน่อยค่ะ
ครับผมดาวน์โหลดได้ที่ iTunes และ Deezer ครับผม
ครับผมแล้วก็
รหัส
เอารหัสหน่อยรหัสหน่อยไหม
รหัสนะนี่ผัดกันเลยฮะ
ทั่วถึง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 
ครับผมดอกจัน492ครับ222กด 34
นี
นะครับ
่
ฮะ
อีกที
หายครับ
อ๋ออีกรอบ
ขายของนะ
ครับผม ดอกจัน492 222กด34 ครับ
ก็คือ พอ
ดอกจัน 492อ๋อ
พอแล้วค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณศิลปินน้องใหม่แต่ว่าฝีมือไม่ใหม่
ค่ะขอเวลาของเราน้อยจริงๆนะมีโอกาสในครั้งหน้าขอเชิญมาอีกสักหนึ่งครั้งก็แล้วกัน
ครับครับยินดี
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณที่พี่อบเชยมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะลากันไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงไทยไทยคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง